ครับผมครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับ ครับพี่น้องเฮ้านะครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮ้านะครับ ตามต่อกันอีกนะครับเนาะลาวพัฒนานะครับท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับพี่น้อง FC ผลงานรอบที่แล้วนะครับ ก็หลุดไปนะครับพี่น้อง FC ครับถ้าได้หลุดแล้วนะครับ ท่านอาจารย์บอกว่านะครับก็เพิ่มความมั่นใจให้คือเก่าเพราะว่าสถิติของเพิ่น ถ้าได้หลุดแล้วนะครับกลับขึ้นมาเข้าอีกคือเก่านะครับ ครับของท่านอาจารย์นะครับส่งมาให้เมื่อคืนเนาะครับเนาะ ส่งมาดึกนะครับเซียนนาดีก็ นอนแล้วเนาะครับเนาะส่งมาทางไลน์นะครับพี่น้อง FC ครับบ่ได้ ต่อสายคุยกันนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่านอาจารย์อเวียงจันทร์เพิ่นก็ งานหลายเนาะครับเนาะ ครับรอบนี้นะครับลาวพัฒนานะครับ รอบวันจันทร์ที่6นะครับ พฤษภาคม 2567 นะครับ ที่พาพี่น้องเฮามาตาม ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนาท่านอาจารย์ออกปากน้ำนะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้สิมาตัวใดเนาะครับเนาะเอามาเบิ่งมาชมไปนำกันนะครับ ครับผลงานของท่านอาจารย์นะครับไม่เข้านะครับบ่ต้องมาช่วยพี่น้องเข้าเบิ่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นเลขวิ่งเลขรูดนะครับไม่เข้านะครับรอบที่แล้วนะครับ ครับกับขอโทษขออภัย แทนท่านอาจารย์นะครับรอบหนึงนะครับ กับพี่น้อง FC เฮานะครับ มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง FC ครับรอบนี้ ท่านอาจารย์ก็ ส่งมาให้นะครับเพิ่นก็ เจตนารมณ์ของแต่ละครูบาอาจารย์นะครับเพิ่น คำนวณมา บ่มีผู้ใดบ่อยากให้เขาเด้อพี่น้อง FC โดยเฉพาะแอดนะครับของเซียนนาดี ครับอยากให้เขาทุกงวดนะครับอยากให้พี่น้องเฮามีความสุขทุกงวด อยากให้พี่น้องเฮา อิ่มหนำสำราญไปกับการถูกหวยนะครับแต่ มันก็มีพลาดมีหลุดนะครับพี่น้อง FC ครับ แต่ละอาจารย์เพิ่นวางมาให้เนาะครับเนาะจุดประสงค์นะครับคืออยากให้พี่น้องเฮาปังๆกันทุกคนนะครับบ่มีผู้ใดอยากให้ตัวเลขหลุดเนาะครับเนาะพี่น้อง FC ครับฉะนั้นนะครับ เฮาก็ต้อง ให้กำลังใจกันนะครับพี่น้อง FC ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ครับมาตามต่อนะครับงวดประจำวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับ 2567 ลาวพัฒนาท่านอาจารย์ออกปากน้ำครับพี่น้อง FC มื้อนี้เด้อพี่น้อง FC มื้อแลงนะครับ มาลุ้นกันนะครับมื้อแลง เอาเลขวิ่งเลขรูดมาแล้วครับพี่น้อง FC 3ตัวมาตัวนะครับ <coughs> ครับพี่น้องเฮานะครับเลขวิ่งเลขรูดกะ พี่น้อง FC นะครับที่เขา มาอยู่เก่านะครับคงจะรู้ดีเนาะครับเนาะตัวเลขของท่านอาจารย์นอปากน้ำนะครับ ถ้าได้เข้านะครับเข้าคักนะครับพี่น้อง FC ถ้าหลุดแบบบ่มีหยังจักตัวคือกันเนาะครับเนาะ ครับเด่นที่นะครับ ครับเด่นที่6กับ7นะครับเด็กวิ่งเด้อพี่น้อง FC ครับ นี่คือ นักวิเคราะห์ตัวจริงเสียงจริงนะครับของ อาจารย์อปากน้ำเพิ่น โคตรเซียนเด้อพี่น้อง FC สมชื่อว่าเป็นนักคำนวณนะครับ เพิ่นวางตัวเลขแนวทางนี่ เฮาเบิ่งการวางก็รู้แล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นสิบ่ประมาทกับการวางตัวเลขนะครับพี่น้อง FC ครับที่จริงคือจ้างเซียนนาดีว่างก็บ่ได้ว่างหลายคือเพิ่นแต่ว่ามีโอกาสหลุดนะครับ อันนี้ของท่านอาจารย์นะครับเพิ่นวางออกมา เพิ่นเฮ็ดแบบเซียนอีหลีพี่น้อง FC แล้วก็แม่นยำของเพิ่นนำนะครับ ครับมี6มี7มี8นะครับ3ตัวมาตัวบางที่มานำกันพร้อม เคยมีมาแล้วนะครับเนาะ แล้วก็บางที่ก็มานำกันตัวหนึ่งบางที่ก็มา2ตัวนะครับ ครับเด่นที่6กับ7 ส่วนเลข8เป็นตัวร่องนะครับพี่น้องซี่ร่องก็ถือว่าเจ๊งนะครับ ถ้าบ่เจ๊งจริงเพิ่นบ่คัดมาลงนะครับ ครับจับคู่นะครับหลัก6นะครับถ้ามาหลัก6 60นะครับพี่น้องซี่61นะครับ60 61แล้วก็64นะครับ ถ้ามาหลัก7 70นะครับ71นะครับพี่น้องซี่74นะครับ เอาชุดกันนะครับมีอยู่2คู่คือเก่านะครับ กันนะครับ86โอ้โดนใจเลยพี่น้องซี่ตัวกันนะครับเส้นดีมักแห้งนะครับ86 87นะครับพี่น้องซี่ บางที่ก็เขาตัวกลับนะครับพี่น้อง FC อย่าลืมไปกลับน้ำนะครับ เอาขีดเส้นใต้ให้แป๊บหนึ่งพี่น้อง FC จังค่อยวงกลมจังค่อย แคปหน้าจอนะครับ ครับท่านอาจารย์บ่วงกลมนะครับเพราะว่าเพิ่นให้เป็นเลขหลักมาแล้วนะครับเนาะนี่คือการ ปล่อยเลขของนักคำนวณ มีชื่อเสียงระดับ ประเทศนะครับ เอาพี่น้อง FC เสียดายนะครับ รัฐบาลไทยงวดที่แล้วนะครับเนาะ เสียดายตามให้พี่น้องเฮาอยู่นะครับ รัฐบาลไทยอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับโอ้ยเขาคักเด้อพี่น้อง FC อ้าวเลขลาวนะครับ ของท่านอาจารย์ระวังให้ดีนะครับ6171มันอาจจะตามรัฐบาลไทยงวดนี้ก็บอกบ่ถึกเนาะครับเนาะ ครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอนะครับ ลาวพัฒนาท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อ.ปากน้ำนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับมาให้พี่น้อง FC เฮานะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยงกันล่ะครับ รอบนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อท่านอาจารย์นะครับ ส่งให้พี่น้อง FC เฮากะ พี่น้อง FC เฮาก็ให้กำลังใจกันดีนะครับเนาะบ่ว่าสิอยู่ ในกลุ่มนอกกลุ่มนะครับทาง FC ทางช่องนะครับทุกคนนะครับ ครับแอดก็จะนำเสนอให้พี่น้องเฮาแบบ ความจริงใจนะครับกับพี่กับน้องนะครับ ความจริงใจความปรารถนาดีก็อยากให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ที่เพียงแค่นี้ก่อนครับไปลุ้นกันมื้อแลงนะครับลาวพัฒนาท่านอาจารย์อ.ปากน้ำโชคดีกันทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับผม